สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมมานำเสนอนะครับผม เนื้อสะโพก เนื้อสะโพกงามๆ เลยครับ นี่ เด้งๆ เลยนะครับผม ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ไปไว้อยู่ไว้กินนะครับผม เขียงเนื้อหนองตูมนะครับผม เปิดไว้ให้ไว้บริการนะครับผม พ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านหนองตูมนะครับ นี่เนื้อก้อนๆ ที่เลยนะครับผม สำหรับผู้ใดมักเอาไปซอยจุ๊ หรือไปก้อยไปลาบเลยครับผม ได้เบิดนะครับผม สะโพกแน่นๆ ครับ นี่ ใหม่ๆ เลยนะครับผม เนื้องามครับผม เนื้อพลอยๆ ครับผม เนื้องัวน้อยนะครับผม สำหรับผู้ใดมักซอยจุ๊นะครับผม สายซอยจุ๊ แล้วเฮาทางร้านของเฮายังมีดีแท้ครับผม ดีแท้ไว้บริการนะครับ แถมให้ลูกค้าไปนำนะครับผม ผู้ใดมักขมๆ นี่ ท้าพิสูจน์เลยครับผม ขมตายบ่เรื่องครับผม มาได้นะครับผม อยู่ร้านหนองตูม บ้านหนองตูม นี่เป็นเสือ นี่ เสือฮ้องไห้ของเฮาครับ มื้อนี้สวยครับ มื้อนี้สวยครับผม สาวสวยครับมื้อนี้ มื้อนี้สวย เบิ่งเครื่องในรถ เบิ่งเครื่องในเฮาจุๆ เลยครับ เครื่องใน ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับช่องประมวลคนหนองตูมนะครับผม อันนี้ EP ที่ 15 นะครับผม ฝากนะครับผม ขอบคุณครับ